ใครมันจะไปอยากช่วยแกฉันจะล้างแค้น
ฟินนี่ค่อนข้างจะเป็นเด็กขี้กลัวเมื่อเทียบกับวัยเดียวกัน ซึ่งแตกต่างจากเกวนน้องสาว ที่พอจะมีความกล้ามากกว่า ทั้งสองอยู่กับพ่อเลี้ยงเดี่ยวอย่างชอลที่ติดเหล้าและมักจะทุบตีทั้งคู่อยู่บ่อยๆ ในช่วงปี 1978 นอร์ทเดนเวอร์ เกิดคดีสะเทือนขวัญลักพาตัวเด็ก ใบประกาศตามหาถูกระบุชื่อเหยื่อรายใหม่ เปลี่ยนหน้าไปเรื่อยๆ หนึ่งในนั้นคือบูสยามาดะ ซึ่งฟินนี่จำได้ว่าเขาเคยเป็นทีมคู่แข่งในสนามเบสบอล แต่สิ่งที่เรียกความสนใจไม่ต่างจากใบประกาศคนหายนั่นก็คือ เหตุชุลมุนหน้าโรงเรียน เมื่อมูสจอมเกเร ถูกปรมาจารย์กังฟูมอต้นอย่างโรบินจัดสน่วม แม้ว่าเมื่อปีกลายตัวฟินนี่เองจะเคยถูกมูสแกล้งจนจมูกหัก แต่เขาก็ไม่ได้ยินดีนักที่เห็นว่าความรุนแรงคือทางออกของปัญหา เพราะว่าตัวเล็กแกรนทำให้ฟินนี่มักจะตกเป็นเป้านิ่ง ให้เด็กที่โตกว่าแกล้งอย่างในวันนี้ เขาก็เกือบจะถูกซ้อมในห้องน้ำถ้าโรบินไม่เข้ามาช่วยไว้ทัน อันที่จริงแล้วทั้งสองก็สนิทกันในระดับหนึ่ง โรบินช่วยไล่อันธพาลให้กับฟินนี่ ส่วนตัวเขาเองก็เป็นครูสอนพิเศษคณิตศาสตร์ให้กับโรบิน ในบ่ายวันเดียวกันนั้นเอง เกวนถูกตามตัวให้ไปพบกับนักสืบจากกรมตำรวจ ที่เข้ามาทำคดีเด็กหาย ซึ่งเหตุผลนั้นออกจะฟังดูน่าเหลือเชื่อ เมื่อเกวนสามารถให้เบาะแสชิ้นสำคัญบางอย่าง ที่ตรงกับจุดเกิดเหตุโดยที่ยังไม่ถูกเปิดเผย นั่นก็คือ ลูกโป่งสีดำที่เจอในจุดเกิดเหตุ แม้ในตอนแรกเธอจะค่อนข้างสติแตกเมื่อถูกสอบสวน ซึ่งบางคำถามของคู่หูนักสืบอย่างไรกับมิลเลอร์ทำให้สาวน้อยรู้สึกว่าตัวเธอเป็นไอ้นักฉุด มันคือฉายาเล่นคำที่ใช้ในหมู่นักข่าวเรียกคนร้าย แต่พอสถานการณ์เริ่มคลี่คลาย เกวนก็บอกกับทั้งคู่ไปตรงๆ ว่าบางทีความฝันของเธอยังรู้อนาคต เกวนเคยฝันเห็นเหตุการณ์ว่าบูสยามาดะถูกลักพาตัวโดยคนร้าย ที่ขับรถตู้มาพร้อมกับลูกโป่งสีดำ ซึ่งจากการเข้าตรวจจุดเกิดเหตุพบว่าลูกโป่งสีดำเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญ มันถูกพบในสถานที่ที่เหยื่อคนอื่นๆหายตัวไป แม้เกวนจะเชื่อว่าตัวเองมีญาณวิเศษมองเห็นอนาคต แต่มันก็ไม่ได้บอกกับเธอว่าวันพรุ่งนี้จะถูกพ่อกระหน่ำตี เพราะเรื่องที่เธอถูกตำรวจสอบสวน ชอตีลูกสาวไม่ยั้ง เรื่องที่เธอไปมีส่วนเกี่ยวข้องในคดีคนหาย เสียงร้องของเกวนปลุกให้พี่ชายตื่น ฟินนี่รีบมาดูน้องสาว แต่ก็ช่วยอะไรเธอไม่ได้ นอกจากตะโกนห้ามให้พ่อหยุด อันที่จริงเรื่องคดีคนหายไม่ค่อยจะกระตุ้นอารมณ์โกรธของชอได้มาก เท่ากับเรื่องไร้สาระที่ตำรวจพูดกัน ว่าลูกสาวของเขาฝันเห็นอนาคต มันเป็นปมปัญหาในใจของผู้เป็นพ่อ ในเย็นวันนั้นมีสายโทรศัพท์ติดต่อมาที่บ้านชอหลังจากที่รับสายเขาก็ตรงไปหาลูกชายแล้วถามฟินนี่ว่ารู้จักเด็กชายที่ชื่อโรบินไหมเขาตอบกลับว่ารู้เป็นเพื่อนกันที่โรงเรียน ในคืนนั้นตำรวจและคนในชุมชนเริ่มออกตามหาโรบินเพราะว่าเขาหายตัวไป หลังจากที่ฟินนี่รู้ว่าเพื่อนสนิทที่สุดอาจจะตกเป็นเหยื่อของไอ้นักฉุด เขาก็เลยบอกกับน้องสาวว่าถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้เธอหาลางบอกเหตุว่าโรบินอยู่ไหนจากในความฝัน แม้ว่าเกวนจะไม่ได้รับปากพี่ชาย แต่เธอก็มาสวดอ้อนวอนต่อพระคริสต์ว่าให้พระองค์ทรงชี้นำทาง หลังจากที่โรบินหายตัวไปนั่นเท่ากับว่าจะไม่มีใครปกป้องฟินนี่ได้ เขาถูกอริเก่าซ้อม ก่อนที่เกวนจะกระโดดเข้ามาตะลุมบอนเพื่อช่วยพี่ชาย แต่ทั้งสองก็ถูกซัดจนน่วมเพราะ3 รุม 2แม้จะอยู่ในสภาพสะบักสะบอม แต่ฟินนี่ก็เข้าเรียนตามปกติในวิชาชีวะ ซึ่งครูก็ให้เขาจับคู่ทำแลบกับเพื่อนนักเรียน แต่ด้วย character ที่มักจะถูกแกล้งและผอมตัวเล็กแกรนของฟินนี่ทำให้เพื่อนในชั้นเดียวกันไม่ค่อยสนใจเขา ยกเว้นดอนน่า ซึ่งฟินนี่ก็แอบชอบเธออยู่แล้ว และเหมือนอย่างเคยในทุกๆวันศุกร์ เกวนจะขอพ่อไปค้างคืนที่บ้านของเพื่อนสนิท นั่นหมายความว่าฟินนี่ต้องเดินกลับบ้านคนเดียว ในช่วงแรกมีเด็กนักเรียนพลุกพล่านเต็มถนน รถวิ่งย้อนเส้นทางขวักไขว่ แต่พอเดินมาเรื่อยๆ ก็หลงเหลือฟินนี่เพียงลำพัง จนกระทั่ง เขาพบกับรถตู้สีดำที่มีชายคนหนึ่งแต่งหน้าคล้ายตัวตลก เขาเอ่ยขอน้ำใจจากเด็กหนุ่มช่วยเก็บของที่หล่นให้หน่อย ก่อนที่ฟินนี่จะเหลือบไปเห็นว่าในรถตู้นั้นมีลูกโป่งสีดำอยู่ละลานตา ชายแปลกหน้ารีบคว้ากระชากตัวฟินนี่ฉีดยาสลบใส่ปากเขา ภาพที่อยู่ตรงหน้าค่อยๆเลือนลางก่อนจะค่อยๆคืนสติ และพบว่าตัวเองนั้นตกเป็นเหยื่อของไอ้นักฉุด ชายร่างสูงไม่เปิดเผยใบหน้า มันใส่หน้ากากสยองไร้ปากมีเขา ไม่ต่างจากปีศาจร้าย บรรยากาศโดยรอบชวนสั่นประสาท เขาถูกจับขังไว้ในห้องชั้นล่าง มีเพียงแสงไฟรอดจากช่องหน้าต่างเกือบสุดเพดาน ในห้องนั้นมีทุกอย่างที่จำเป็นสำหรับเหยื่อของชายโรคจิต บันดันมีสิ่งของชิ้นเดียวที่เกินความจำเป็นนั่นก็คือ โทรศัพท์สีดำ ไอ้นักฉุดบอกกับเหยื่อของมันว่าโทรศัพท์นั้นใช้งานไม่ได้ ในห้องนี้แทบจะปิดตาย กระทั่งเสียงขอความช่วยเหลือก็ไม่อาจเล็ดลอดออกไปได้แม้แต่นิดเดียว ถึงจะสงสัยในท่าทางที่ค่อนข้างจะเป็นมิตรของชายโรคจิต แต่ฟินนี่ก็ไม่เอ่ยปากพูดใดๆ จนกระทั่งมาเดินออกไป เพราะมีเสียงโทรศัพท์จากห้องด้านบนดังขึ้น หลังจากที่ไอ้นักฉุดออกไปแล้ว ฟินนี่ก็ไม่รอช้าตะโกนขอความช่วยเหลือ เป็นอย่างที่ชายนิรนามบอกไว้ ว่าเขาไม่มีทางหนีจากที่นี่ไปได้ เสียงตะโกนร้องไม่เล็ดรอดออกจากห้องปิดตายแม้แต่เดซิเบลเดียว มีเพียงแสงไฟจากทางที่สาดส่องลงมาในห้องใต้ดิน และเสียงโทรศัพท์ที่จู่ๆก็ดังขึ้น ฟินนี่รีบไปรับสาย เขาเอ่ยทักทายคู่สายตรงข้ามหลายครั้ง แต่ไม่มีใครตอบ และอีกครั้งหนึ่งในสายที่สอง ซึ่งมันต่างออกไป มีเสียงพูดช้าๆแหบๆตอบกลับมา ในครั้งแรกเด็กหนุ่มตกใจ แต่ก็รวบรวมความกล้าที่จะถามกลับว่าคุณคือใคร ปลายสายนั้นตอบไม่รู้ จำชื่อตัวเองไม่ได้ เมื่อฟังจากเสียงแล้ว ผู้โทรเข้ามาก็คงมีอายุไม่ต่างจากฟินนี่เท่าไหร่ ทั้งสองสนทนากันต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่ง มีประโยคหนึ่งที่ทำให้ฟินนี่นึกถึงคนคนหนึ่งที่เคยเจอในอดีต หรือว่าจะเป็นบรูซ ยามาดะ นักเบสบอลทีมตรงข้ามที่เคยชม ว่าแขนฟินนี่แข็งแรง ขว้างลูกเบสบอลได้ไกล บรูซปลายสายแนะทางหนีให้กับเพื่อนร่วมสนาม ว่าพื้นกระเบื้องตรงทางเดินเป็นดินร่วน เมื่อครั้งที่ถูกจับมา เขาเคยขุดจนเกือบจะทะลุอีกฝั่งหนึ่ง แต่เวลาไม่พอ ยังไม่ทันที่ฟินนี่จะได้คำตอบที่สมบูรณ์ สายก็ถูกตัดไป เมื่อเขาลองทำตามที่เสียงตามสายบอก ปรากฏว่า พื้นกระเบื้องในห้องใต้ดินถูกปะติดอย่างหลวมๆ ฟินนี่ลงมือขุดหลายชั่วโมง เขาเอาดินจากหลุมทิ้งลงชักโครก ก่อนที่จะเอาผ้ามาคลุม เพราะความเหนื่อยล้าทำให้เผลอหลับไป ในคืนนั้นลางสังหรณ์ของเกวนเริ่มแสดงผล เมื่อเธอเห็นพี่ชายตะโกนร้องขอความช่วยเหลือติดอยู่ในบ้านหลังหนึ่ง ในเช้าวันต่อมาข่าวการหายตัวไปของฟินนี่แพร่สะพัดไปทั่วโรงเรียน ต่างลือกันต่างๆนานา และเกวนได้รับความสนใจเป็นพิเศษ ในฐานะน้องสาวของพี่ชายที่ตกเป็นเหยื่อของฆาตกร ส่วนทางด้านของฟินนี่ก็ได้รับอาหารจากไอ้นักฉุดเป็นมื้อแรก แต่เมื่อครั้งที่หันหลังกลับไป ไอ้นักฉุดกลับไม่ได้ล็อกประตู หรือนี่จะเป็นโอกาสให้ฟินนี่เอาชีวิตรอด แต่แล้วในขณะที่เขากำลังเอื้อมมือไปคว้าด้ามจับประตู เสียงโทรศัพท์สีดำก็ดังขึ้นอีกครั้ง เมื่อเห็นท่าไม่ดีมันอาจจะหันกลับมาแล้วเห็นว่าเขากำลังจะหนี ฟินนี่ก็ยุติแผนแล้วหันกลับไปรับโทรศัพท์ เหมือนครั้งก่อนที่ปลายสายเป็นผู้ชาย ในครั้งนี้เขาไม่พูดพร่ำเอ่ยเตือนเลย ว่าอย่าขึ้นไปข้างบน เพราะมันเป็นแผนของไอ้โรคจิตที่อยากจะเล่นเกม ถ้าฟินนี่เผลอขึ้นไปแล้วก็ มันก็จะหวดด้วยเข็มขัดไม่ยั้ง แล้วจับโยนลงห้องใต้ดินเหมือนเดิม ทางที่ดีให้อยู่เฉยๆ เก็บแรงไว้ ฟินนี่ถามว่านายเป็นใคร ใช่บรูซหรือไม่ ปลายสายตอบว่าไม่ใช่ มีเพียงความทรงจำที่เลือนลางว่าเคยเป็นเด็กส่งหนังสือพิมพ์ ฟินนี่ที่ตามข่าวไอ้นักฉุดมาบ้างก็จำได้ว่า มีเหยื่อคนหนึ่งชื่อบิลลี่ เป็นวัยรุ่นส่งหนังสือพิมพ์ วิญญาณผีไม่สงบสุข เอ่ยเตือนเหยื่อที่มีชะตากรรมเหมือนกับเขา ฟินนี่ชั่งใจอยู่ครู่หนึ่ง คิดทบทวนว่าจะขึ้นไปดีไหม ขณะที่ไอ้นักฉุดก็เฝ้ารอจะเล่นเกมอย่างใจชื้น ดังคำเตือนของผีบิลลี่ แต่สุดท้ายหนุ่มน้อยก็เลือกจะเก็บแรงไว้เพื่อสู้ครั้งใหม่ในวันข้างหน้า เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้งในเช้าวันต่อมา ฟินนี่รับสายพบกับเสียงของเด็กส่งหนังสือพิมพ์เช่นเคย ครั้งนี้เขาตื่นกลัว แล้วรีบบอกกับฟินนี่ให้มองหารอยแยกตรงกำแพงคอนกรีต เขาจะพบกับสายเคเบิล ฟินนี่ถามต่อว่าจะให้ทำยังไงกับมัน ปลายสายไม่ตอบกลับ แต่ขวดน้ำในห้องหมุนวน ก่อนจะหยุดนิ่งชี้ไปที่หน้าต่างเกือบสุดขอบเพดาน หนุ่มน้อยประมวลผลอยู่ชั่วครู่ก่อนจะคิดแผนออกดึงสายเคเบิลเหวี่ยงลัดมันขึ้นไปที่ซี่ลูกกรงแต่ไม่ได้ผล เพราะปัญญาที่มีชาวอยู่บ้างเขาใช้ม้วนผ้าหนาพาดไปที่หน้าต่างสอดเชือกยาวให้เลื้อยลัดเข้าไป ก่อนจะทุ่มน้ำหนักตัวเพื่อใช้ถ่วงซี่กรงให้หลุดออกแม้แผนการนี้ใกล้จะสำเร็จ อิสรภาพอ้าแขนต้อนรับเขาอยู่เพียงไม่กี่ก้าว แต่แผ่นกระจกหนากันเสียงก็ดันเป็นประตูบานสุดท้ายที่ปิดกั้นเขาไว้จากมัน ส่วนในด้านของน้องสาวอย่างเกวนที่เพลียมากจนต้องมาหลับในห้องพยาบาล นิมิตของเธอเปิดเผยเรื่องราวที่ไม่ปะติดปะต่อ เด็กชายส่งหนังสือพิมพ์กับรถตู้สีดำและชายท่าทางคล้ายตัวตลกใบหน้ายิ้มกว้างถือลูกโป่งสีดำทำท่าล้อเลียนอยู่ตรงหน้าบ้านข้างไม้ยืนต้นตาย เด็กสาวสะดุ้งตื่นก่อนจะรีบตรงกลับบ้านเพื่อที่จะพูดเปิดอกกับพ่อผู้เกลียดชังเรื่องเหนือธรรมชาติ ก่อนจะพูดอะไรไปลูกสาวขอร้องพ่อว่าอย่าเพิ่งโกรธในทุกๆประโยชน์ที่เธอกำลังจะพูดพร่ำ ความฝันสำหรับเธอนั้นคล้ายกับนิมิตลางบอกเหตุ ยังไม่ทันจะอธิบายอะไรชอผู้พ่อก็พูดขัดจังหวะ ว่าเกวนนั้นช่างไม่ต่างอะไรกับแม่ของเธอ แม่ผู้มีญาณวิเศษมองเห็นอนาคต และสุดท้ายมันก็สั่งให้เธอจบชีวิตตัวเอง เรื่องราวนี้เป็นปมปัญหาในใจของสามีอย่างชอ เขาจึงมักจะโกรธเมื่อลูกสาวพูดถึงเรื่องนี้ เกวนเอ่ยเตือนพ่อว่าสถานการณ์ตอนนี้ไม่ปกติ เราจะต้องทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะช่วยฟินนี่ให้ได้ ในคืนนั้นสองพ่อลูกออกขับรถตระเวนไปทั่วเพราะเกวนจำลักษณะแวดล้อมโดยเฉพาะไม้ยืนต้นหน้าบ้านหลังนั้นได้ดีเช่นเดียวกับนายตำรวจเดนเวอร์ สองนักสืบไร้กับมิลเลอร์ที่หาเบาะแสถามเพื่อนบ้านในละแวกนั้นจนกระทั่งไปพบกับแม็กชายที่ค่อนข้างฟุ้งซ่านอยู่กับคดีการหายตัวไป แต่ท่าทางที่หลอกแหลกโลเลและดูเหมือนว่าเขาจะหลอนยาหน่อยๆแม้คำพูดของเขาอาจจะเป็นประโยชน์เพราะหมกมุ่นอยู่กับเรื่องนี้แต่ทั้งสองก็ไม่นับว่ามันสำคัญอะไรเมื่อหลุดมาจากปากของชายที่เพ้อฝัน ในคืนนั้นไอ้นักฉุดกลับมาหาฟินนี่อีกครั้งมันมาพร้อมกับถาดอาหารก่อนจะเริ่มบทสนทนา มันถามว่าหนุ่มน้อยที่อยู่ตรงหน้าชื่อว่าอะไร ฟินนี่คิดอยู่ชั่วครู่ก่อนจะเลือกโกหกตอบชื่อมั่วๆไป แต่ไอ้นักฉุดก็รู้อยู่แล้วเพราะหนังสือพิมพ์เป็นแหล่งข่าวที่มันไม่ต้องเสียเวลาหาข้อมูลของเหยื่อใดๆพวกนักข่าวก็เขียนบอกมันทั้งหมด เขารู้อยู่แล้วว่าฟินนี่จะโกหกเพียงแค่อยากให้เหยื่อรู้สึกเสียดายว่าถ้าหากพูดความจริงอาจจะได้รับโอกาสปล่อยตัว เหมือนครั้งก่อนที่ไอ้นักฉุดไม่ยอมล็อกประตูฟินนี่ที่กำลังเอื้อมคว้าก่อนจะได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นเขาเลือกที่จะไปรับสายและพบว่าไม่ได้ยินเสียงใครเลย ขณะที่กำลังโกยข้าวบนพื้นที่ไอ้นักฉุดทิ้งไว้ให้เขาไม่ต่างกับหมา ฟินนี่ก็รู้สึกได้ว่าเขาไม่ได้อยู่ในห้องนี้คนเดียว เมื่อเหยื่อรายต่อไปของไอ้นักฉุดไม่ได้มาในรูปแบบของเสียงเท่านั้น ในครั้งนี้มาทั้งรูปที่เป็นวิญญาณแสนทรมาน ห้อยร่างจากฝ้าเพดาน ชี้นิ้วไปทางโทรศัพท์สีดำ ไม่มีอะไรที่ทำให้ฟินนี่กลัวอีกแล้ว เขารีบรับสายอย่างไม่ลังเลก่อนที่จะมีเสียงพูดประโยคเดิมซ้ำๆว่าเหลือเวลาไม่มากแล้ว เหมือนอย่างเคยที่ฟินนี่จะเดาถูกว่าใครอยู่ปลายสาย เขาถามกลับว่านั่นใช่กริฟฟินไหม หนุ่มน้อยตอบกลับว่าอาจจะใช่ ความทรงจำเขาค่อนข้างเลือนลาง ผู้ที่อาจจะเป็นกริฟฟินหรือไม่นั้นบอกกับฟินนี่ว่าเกิดความกลัวในใจของไอ้นักฉุด มันคิดว่าน้องชายร่วมชายคาอาจจะรู้ว่าตัวเองนั้นเป็นคนร้าย มันพยายามจะทำทุกทางให้ฟินนี่ทำตามเกมที่มันวางไว้ เพราะถ้าเขาแอบขึ้นไปด้านบนจนถูกทุบตี ขั้นต่อไปจะเป็นเกมที่มันชอบมากๆ นายเหลือเวลาไม่มากแล้ว กริฟฟินแนะช่องทางหนีตอนที่เขามีชีวิตอยู่ เคยล่วงรู้ความลับบางอย่าง รหัสประตูที่จะพาออกไปสู่อิสรภาพ มันถูกเขียนไว้บนกำแพง ฟินนี่รีบตรงไปที่นั่น กริฟฟินบอกรายละเอียดทุกอย่าง รหัสคือ 23317 แต่ติดปัญหาใหญ่หลวงอยู่ข้อเดียวนั่นก็คือ ตัวเลขจะถูกจับคู่ในรูปแบบใด จะ 23 317 หรือ 23317 มีโอกาสเป็นไปได้ที่เขาจะกดผิด แต่เวลากระชั้นชิดน้อยลงทุกที เสียงของกริฟฟินเริ่มจางหาย ฟินนี่ค่อยๆย่องขึ้นไป แต่เขาก็ทิ้งเวลานานมากพอจนไอ้นักฉุดเผลอหลับ ในที่สุดกุญแจที่ล็อกด้วยรหัสก็แขวนตระหง่านอยู่ตรงหน้า เขาเดารหัสและภาวนาให้มันถูก เสียงประตูที่เปิดออกชวนให้สุนัขรับใช้ส่งเสียงร้องเตือนเจ้านาย ไอ้นักฉุดวิ่งไล่เหยื่อของมันไปติดๆกระโดดตะคุบฟินนี่ ช้าเพียงแค่ประโยคร้องขอความช่วยเหลือเดียว แม้มันจะดังพอให้เพื่อนบ้านในละแวกเปิดไฟ แต่ก็ไม่ได้ออกมาดูเพราะเพียงครั้งเดียวอาจจะหูแว่วก็ได้ แรงบีบรัดอัดปากไม่ให้ฟินนี่ส่งเสียงร้อง มันขู่ว่าถ้าเขาดิ้นก็จะจัดการทุบและทิ้งศพไว้แถวนี้ ฟินนี่ไม่มีทางเลือกนอกจากจำยอม ก่อนจะโดนหมัดน็อกเข้าหน้าจนสลบ ความหวังเล็กๆที่จะเจอพี่ชายของสาวน้อยก่อตัวขึ้นอีกครั้ง แต่เมื่อคืนนี้เกวนกลับไม่ได้พบเบาะแสจากพระคริสต์ในเรื่องใดเลย เธอสบถและไถ่ถามต่อพระผู้เป็นเจ้า ว่าทำไมท่านถึงไม่ส่งสัญญาณใดๆเลย หรือจริงๆแล้วท่านอาจไม่มีอยู่จริง ในเช้าวันเดียวกันนั้นเองฟินนี่ตื่นขึ้นมาด้วยร่างกายบอบช้ำ เขาอารมณ์ฉุนเฉียวทั้งเจ็บตัวและหนีออกไปไม่ได้ ในตอนนั้นเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นอีกครั้ง เขาพูดเร็วและเสียงดังเพราะหงุดหงิด แต่ปลายสายนั้นกลับอารมณ์รุนแรงซะยิ่งกว่า ฟินนี่คาดว่านี่อาจจะเป็นเหยื่ออีกคนหนึ่งของไอ้นักฉุด เด็กหัวร้อนที่ชอบมีเรื่องชกต่อยแถวอาร์เคด แถมยังเคยชอบแกล้งฟินนี่ด้วย อย่างแวนฮอปเปอร์ แม้เขาจะหยาบคายแต่อย่างน้อยผีระทมทุกตนนี้ก็ชี้อีกทางรอดหนึ่งให้กับฟินนี่ได้รู้ แวนซ์บอกกับเพื่อนร่วมชะตากรรม ว่ากำแพงซีเมนต์บางตรงข้างๆชักโครก มีตู้เย็นหันหลังชนกำแพงวางไว้ ถ้าหาทางทุบกำแพงออกไปได้ ก็จะสามารถหนีออกทางห้องเก็บของ แต่เพราะความอาฆาตของวิญญาณแวนซ์ก็ทำให้ฟินนี่ร้อนไปอยู่ชั่วครู่ ก่อนจะกลับมาตั้งสติและใช้ฝาเซรามิกชักโครกทุบกำแพง จนกระทั่งทะลุไปถึงหลังตู้เย็น เขาใช้แผ่นโลหะกลมบาง ไขคลายเกลียวน็อตออกเปิดหลังตู้เย็น แต่พอที่ล็อกประตูตู้เย็นนั้นมีประสิทธิภาพพอๆกับตู้เซฟ ฟินนี่ใช้ทุกแรงที่เหลืออยู่พยายามพังแต่มันก็ไม่เปิดออก ในที่สุดแรงใจก็เริ่มท้อถอย เขาได้แต่นั่งร้องไห้ ก่อนจะเดินไปรับสายของเพื่อนคนหนึ่งที่คอยช่วยเหลือเขามาตลอด ทางด้านของเกวนที่แอบเผลอหลับขณะอาบน้ำไปโรงเรียน เธอฝันเห็นเหตุการณ์ของแวนซ์ฮอปเปอร์ที่กำลังสนทนากับพี่ชาย ในความฝันเผยสัญลักษณ์จุดบอกเหตุ บ้านที่มีหมายเลขสลักไว้ 7741 เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นพร้อมกับหยุดลงเมื่อฟินนี่คว้ารับสาย ในครั้งนี้เขาจดจำได้แม่นยำว่าผู้อยู่ปลายสายนั้นคือใคร ฟินนี่เอ่ยทักทาย นั่นโรบินใช่ไหม เพื่อนสนิทที่เมื่อครั้งมีชีวิตเคยช่วยเหลือเขามาตลอด แม้กระทั่งตายก็ไม่เคยทอดทิ้ง โรบินถามว่านายร้องไห้เหรอ ยอมแพ้หรือยัง ฟินนี่ตอบกลับว่าเขาทำทุกวิถีทางแต่ก็ยังล้มเหลว โรบินสวนมันยังไม่สิ้นหนทางหรอก มีอยู่วิธีหนึ่งที่เขาเคยบอกกับฟินนี่ไปแล้วหลายครั้งนั่นก็คือ ต้องลุกขึ้นสู้ ฟินมักจะหวาดกลัวการชกต่อยหรือสู้เพื่อตัวเองมาโดยตลอด และในครั้งนี้มันถึงเวลาแล้ว วิญญาณโรบินไม่ได้ชี้นำทางรอดหรือช่องประตูใด แต่บอกกับฟินนี่ว่าเขาต้องการอาวุธชิ้นหนึ่งและมันอยู่ในมือ นั่นก็คือโทรศัพท์สีดำ ต้องเอาทรายจากพื้นยัดเข้าไปให้แน่น และที่สำคัญเลยเขาต้องฝึกที่จะต่อสู้ มันถึงเวลาแล้ว นี่คือสายสุดท้ายที่จะโทรเข้ามาหา เวลาใกล้หมดลงไปทุกที จงก้าวไปข้างหน้ากำโทรศัพท์ไว้ให้แน่น ถอยกลับและก็เหวี่ยง โรบินบอกให้เพื่อนเกลอทำตาม ฝึกซ้อมรอโอกาสที่กำลังจะมาถึง ก่อนจะพูดบอกลา ว่าจะไม่มีใครอยู่กับเขาอีกแล้ว นี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่เราจะได้สนทนากัน ฟินนี่บอกว่าจะคิดถึงโรบินเสมอ ส่วนโรบินตอบกลับว่าล้างแค้นให้เขาที และต้องมีชีวิตรอดออกไปให้ได้ ทั้งสองเอ่ยชื่อและบอกลาซึ่งกันและกัน เวลานับถอยหลังลงไปทุกที ฟินนี่เตรียมทุกอย่างเพื่อรอโอกาสและเงยหน้ามองอิสรภาพจากช่องหน้าต่างเล็กๆ ที่ณตอนนี้ฟ้าสีเทากำลังร่ำไห้ ส่วนเกวนผู้เป็นน้องก็ปั่นจักรยานผ่าฝน พร้อมเอ่ยขอขมากับพระผู้เป็นเจ้า ว่าจะไม่กล่าวโทษหรือสงสัยในพระองค์ทุกๆจริยวัตรขอเพียงแค่ชี้นำให้เธอได้พบกับพี่ชาย เสียงฟ้าผ่าแสงสว่างวาบ เผยให้เห็นวิญญาณของเหยื่อทั้งหมดที่แสนระทมทุกข์ เกวนตกใจเสียหลักและล้มลงหน้าบ้านร้างหลังเก่า ที่มีต้นไม้ยืนต้น พร้อมกับเลขหน้าบ้าน 7741 เกวนรีบคว้าจักรยานปั่นตรงกลับบ้าน ค้นหาเบอร์โทรของสองนักสืบไรท์กับมิลเลอร์ เพื่อแจ้งเบาะแสชิ้นสำคัญ ส่วนแม็กหนุ่มติดยาที่มาลองคิดพิจารณา หันคอซ้ายทีขวาทีกอกตาอีกสองรอบแล้วก็พบว่า เฮ้ย นี่มันบ้านกูนี่หว่า ส่วนฟินนี่ที่หัวใจเต้นรัวแทบจะพุ่งทะลุออกจากอก ก็คว้าหูโทรศัพท์กำไว้ให้แน่น เมื่อบานประตูค่อยๆแง้มเปิดออก เขาเตรียมใจที่จะสู้สุดกำลังตายเป็นตาย แต่ก่อนจะไปถึงขั้นนั้น เขากลับพบว่าคนที่โผล่หน้าเข้ามาดันเป็น แม็กซ์น้องชายของไอ้นักฉุด แม็กซ์ดีใจลิงโลด เพราะว่าเขานั้นพบความลับและไขปริศนาคดีชื่อดังกระฉ่อนเมือง โดยที่ไม่รู้เลยว่าขวานได้จามฉับเข้าให้ เขาดับต่อหน้าต่อตาของฟินนี่ที่กรีดร้อง ไอ้นักฉุดโมโหสุดขีด และโทษว่าหนุ่มน้อยเป็นต้นเหตุที่ทำให้เขาต้องลงมือกับน้องชาย เขาจะฝังศพของแม็กไว้คู่กับเหยื่อคนอื่นๆ ในที่สุดแม็กก็ไขปริศนาและพบกับเหยื่อทั้งหมดของคดีปริศนาจนได้ ส่วนทางด้านของเกวนที่ไปตามสองนักสืบ เธอรอพวกเขาอยู่ที่หน้าบ้านร้างต้นไม้ยืนตาย ทีมตำรวจเดนเวอร์นำกำลังบุกเข้าไปค้นทุกซอกทุกมุมประตูทุกบาน และได้พบกับเหยื่อคนที่หายตัวไปในสภาพถูกฝังกลบ แม้นิมิตของเกวนจะไม่ได้เผยในสิ่งที่เธอกำลังตามหานั่นก็คือพี่ชาย แต่ก็ทำให้ศพผู้น่าสงสารได้ไปสู่สุคติ ส่วนไอ้นักฉุดมาตะโกนเรียกแซมสันข้ารับใช้ในร่างสุนัขร็อตไวเลอร์ดำให้มานั่งคอยมองดูเหมือนกับเป็นผู้ชม กับเกมที่เจ้านายมันกำลังจะเริ่ม ไอ้นักฉุดพูดขู่ฟินนี่ เพราะว่าเขานั้นต่างจากคนอื่น ฟินนี่จะถูกทรมานอย่างช้าๆ เหมือนเป็นเครื่องสันทนาการ มันเหวี่ยงขวานสุดแรง แต่ฟินนี่ก็หลบได้ เขาพุ่งตรงไปใกล้กับโถชักโครก และคว้าสายเคเบิล ดึงลัดขาไอ้นักฉุดที่กำลังวิ่งมา มันตกลงไปในหลุมที่ถูกขุดไว้ ขากระแทกเข้ากับซี่กรงหน้าต่างจนหัก ฟินนี่จับหูโทรศัพท์ให้มั่นเหวี่ยงแล้วถอยแล้วชกทำซ้ำหลายครั้ง จนไอ้นักฉุดอ่อนแรง แต่พอโตกว่ามันก็เลยมองเห็นช่องโหว่คว้าตัวฟินนี่ไว้ แต่ฟินนี่ก็กระชากหน้ากากมันออก เพราะกลัวที่จะถูกเห็นหน้า มันดันปล่อยตัวฟินนี่ จนเขาสวนกลับรัดด้วยสายโทรศัพท์ เสียงร้องเตือนดังขึ้น และตอนนี้หูโทรศัพท์ดำที่เต็มไปด้วยสายกลับมีเสียงพูด เมื่อฟินนี่แนบข้างหูไอ้นักฉุด บรรดาวิญญาณแสนระทมทุกข์ก็ด่าสบถสาปแช่งมากมาย ก่อนที่ฟินนี่จะออกแรงเฮือกสุดท้าย หักกระดูกไอ้นักฉุดดับสิ้นคาที่ ทีนี้ก็เหลือเพียงแค่แซมสันทาสรับใช้ผู้ซื่อสัตย์ สุดท้ายแล้วมันก็เป็นหมาตัวหนึ่งที่เลือกเนื้อชิ้นโตมากกว่าเจ้าของ ฟินนี่ใช้อาหารแช่แข็งที่อยู่ในตู้เย็นล่อมันให้ห่างจากประตู ก่อนจะก้าวออกมาอย่างมั่นคง มุ่งตรงสู่อิสรภาพ กวินที่กำลังใจจดใจจ่อจะได้พบกับพี่ชาย จะใช่บ้านหลังนี้หรือไม่ที่ตำรวจนำกำลังบุก ฟินนี่จะมีชีวิตอยู่ไหม นั่นคือคำถามในใจของน้องสาว ก่อนที่เธอจะหันหลังกลับมาและพบว่า พี่ชายยืนอยู่หน้าบ้านหลังตรงข้าม ทั้งสองวิ่งโผกอดซึ่งกันและกัน แม้พี่ชายที่อยู่ตรงหน้าเธอจะเป็นคนเดิม แต่ฟินนี่รู้แก่ใจดีว่าเขาเติบโตขึ้นอย่างก้าวกระโดด ในวันนั้นฝันร้ายจบลงพร้อมกับพ่ออย่างชอ ที่เข้ามากอดลูกทั้งสองพร้อมกับคำขอโทษ หลายสัปดาห์ต่อมาฟินกลับมาเรียนอีกครั้ง เขาไม่ใช่นักเรียนคนเดิมที่ถูกมองว่าเป็นเด็กขี้ขลาดถูกแกล้ง สายตานับ10คู่มองเขาด้วยความประหลาดใจ และอีก10คู่ต่างซุบซิบว่าเขานั้นช่างกล้าหาญ เขาเดินตรงเข้าไปในห้องอย่างมั่นใจ พร้อมกับทักทายดอนน่าสาวสวยที่แอบชอบ สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ ชื่อว่า The Black Phone สายหลอนซ่อนวิญญาณ เป็นหนังในปี 2021 นี้เอง โดยรวมเลยสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ เป็นแนวสยองขวัญ เหนือธรรมชาตินี่แหละ แต่เรารู้สึกว่า ชอบมากๆเลยพอได้ดูภาพยนตร์เรื่องนี้ ต้องบอกว่าก่อนที่จะได้ดูภาพยนตร์เรื่องนี้ ฟังชื่อมัน The Black Phone แล้วเนาะ ชื่อมันดูธรรมดามากเลย เราก็เลยรู้สึกว่ามันจะสนุกไหมวะ แต่พอได้ดูจริงๆนะชอบมาก ตัวหนังเนี่ยถ้าเอาจริงๆเลยเนี่ย เนื้อเรื่องไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลยนะ เป็นพล็อตธรรมดาเรื่องนึงเลยเกี่ยวกับผีที่แบบไม่ได้มาในเชิงตัวร้าย แต่มาในเชิงที่แบบช่วยพระเอกเป็นธรรมดาของผีเลยอะ แล้วก็ตัวละครในเรื่องมีแค่3ตัวเองที่เดินหลักๆเลย ก็คือน้องพี่ชายแล้วก็ตัวโกง นอกนั้นก็คือเป็นองค์ประกอบอื่นๆ แต่ด้วยความธรรมดาของมันเนื้อเรื่องที่เรารู้สึกว่ามันก็ไม่ได้แปลกใหม่อะไรนะ แต่มันกลับเล่าออกมาได้น่าสนใจจริงๆ ทำให้เราอยากที่จะดูต่อไปเรื่อยๆ หนังก็บอกมาตั้งแต่แรกเลยว่าจริงๆผีในเรื่องเนี่ยไม่ได้ จะมาหักมุมมาเป็นตัวร้ายตัวดีอะไร คือบอกเลยว่ามาช่วยพระเอก แต่ก็มาในลักษณะของผีไม่ได้มาแบบเป็นตัวเป็นตนแบบ ให้มันวุ่นวายโอเวอร์มากมาย แล้วรู้สึกว่าเราชอบภาพยนตร์เรื่องนี้มากๆ ดูแล้วมันสนุกดูแล้วมันดูเพลิน ประเด็นไม่ได้ซับซ้อนยุ่งยากไม่ได้แปลกใหม่ แต่ดูลงตัวพอดี ในเนื้อเรื่องเราจะรู้สึกว่าตัวละครพระเอกเนี่ย จะสนิทกับเพื่อนคนหนึ่งที่ชื่อโรบิน เราคิดว่าถ้าสมมติว่าในยุคนี้เนาะมันมีเรื่องความหลากหลายทางเพศเข้ามา ในเนื้อเรื่องของ The Black Phone เนี่ยเขาก็มีการพูดถึงศาสนานู่นนี่นั่นในตัวของน้องชายพระเอกอยู่แล้ว แล้วรู้สึกว่าถ้าสมมติว่าเขาสื่อไปในทางแบบติดวายนิดนึงกับตัวพระเอกกับโรบินเนี่ยอาจจะไม่ได้มีตัวดอนน่าเลยเนี่ย แล้วรู้สึกว่ามันก็ล้อไปในทางศาสนาเรื่องเหนือธรรมชาติ แล้วก็ความหลากหลายทางเพศเนี่ยมันก็ใส่เติมเข้าไปได้ให้มีความจิ้นนิดๆหน่อยๆเนี่ยได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไม่ใส่ก็ไม่ได้ลดทอนความสนุกอะไรเลย แต่ถ้าใส่ก็อาจจะเป็น iconic อย่างหนึ่งของภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะแล้วรู้สึกว่า อยากให้ทุกคนลองไปดูฉบับเต็มจริงๆสำหรับ The Black Phone ทั้งหมดนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของเราเอง อยากให้ทุกคนลองไปรับชมภาพยนตร์ฉบับเต็มนะคะ เพื่อไม่คลิปนี้ยาวเกินไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ คลิปนี้เราต้องลาไปก่อน ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาดูคลิปเราขอบคุณมากค่ะ